สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ โอ้ นี่กลับมาถึงอู่แล้ว
มาเอารถเข็นมาหน่อย
นะครับ
เดี๋ยวรถเข็นไง
อู่ช่างอุ้ย
เอารถเข็น
ข้างๆกับ โรงน้ำแข็งกิมซุนไนอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
อุ้ยดูดิ
ที่เห็นอยู่นี้ครับ
น้อยสาวถึง
เฮ็ดหยังนี่สร้างอุ้ย
ไปครับ
เฮ็ดหยังนี่
หากับเขาแรงครับ
หากับข้าวแลง
หาอยู่ได้
<laughs> โอ้กับข้าวแลงนี่หาง่ายปานนี้ตัวนี้ไหม
หากับเขาแรง
เอารถเข็นเอารถเดินมาอย่างแบบนี้
มันคือแมงจีซอนครับ
เอารถเข็นมาหน่อย เอารถเข็นมาอย่าง มาหอย
นี่ละอาวุธหลักของสารเป็นขี่ หากับเขาแรงแล้วเขาแรงพี่น้อง
โอ้
มาเลยครับจับแมงจีซอนครับผม
ทั้งเจทั้งวุ้นเส้นทั้งน้อง อังเปาครับลุยเลยครับตอนนี้ครับ สุดยอดสุดยอด เสียงนี้มาจากไหนช่างอุ้ย
บลูทูธบลูทูธ
อ๋อเปิดบลูทูธ
ได้เครื่องคู่แล้วได้เครื่องคู่แล้ว
ฮะ
จัดไปครับโลแปดสิบครับ สนใจติดต่อครับ
โอ้โหโอ้
โอ้
เดี๋ยวร้ายแล้วเด้อนี่ โอ้ยแม่ เดี๋ยวร้ายแล้ว
อืม
เดี๋ยวนะคะมาหอได้ค้านี่ อุ้ยพ่อ เห็นมึงยังไง แม่แบบว่า
สามสาวครับลุยแหลกเลยครับตอนนี้ จับแมงจีซอน
มันจ้างลงบ่เขาเปิดไฟใหญ่บ่
มันคือไฟใหญ่เลย
เปิดไฟใหญ่คือน้อง
มันมาเยอะเลยเนาะช่างอุ้ยเนาะ
ครับ
มันล่มเนี่ย ของมันหอนล่มล่มมากเลยพวกนี้
เขาเฮ็ดบ่อดีๆนี่ขายได้มื้อละเป็นพันเนี่ย
เฮ็ดหันมองให้มันลงเอาน้ำใส่ไว้นะ
นี่นี่เฮ็ดจังซี่ เนี่ย
แม่
นี่สิได้เพิ่นสิเพิ่นสิได้สองสามโลแล้วบ่
<laughs> สุดยอดสุดยอด
มาพุ่น
เดี๋ยวสมิงเดชทอดมื้ออื่น
วนวน วน เจ้าของ บ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อ
ไปไหน
ไต่จีซอนขายยำยำขึ้น
โยกโยกน้องโยกโยก
เขาถ่ายพอดี
อุ้ยนั่นนั่นนั่นไหลเลยเนาะ
มันห่อนมันห่อนเอาลงกัน อ่า
นี่มันดูอยู่ใต้ศาสตร์เต็มเลย
ทางมันเปลี่ยนแล้วมันลงขึ้นมามันมาน้ำเสียงครับ เดี๋ยวดิมาถ่ายเลย
ผมมีโฆษณาดอกตัวนี้
โอ้สุดยอด
อุ้ยแม่ย่างอย่าง
โอ้
พ่อย่างอย่างนี้ มือหนูมันมาจากอีหลี
มาทำเสียงกับพี่เขาไตอยู่ไอ้มึงอ่ะ
ฮะ
พี่อะ
โอ้เสียงอยู่พี่ อยู่ในโทรศัพท์ก็มี
ต้นกำเนิดครับ
<laughs> เปิดเสียงบลูทูธ
นี่ไฟเบิร์ด
นี่คือวิธีการ จับแมงจีซอนครับ
เรียนแตกสาย
โอ้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ สุดยอดครับ
เสียงนกตุ้มเสียงไก่ปลาลูกพี่ว่าไปต่อว่า
อืม
ไงนี่ได้ไก่ปลาเนี่ย
ปิดไฟในอู่มืดหมดเลย แล้วแมงก็จะบินมาที่นี่ที่เดียว
นี่จะพ่อมันดูดนะมะมัน
น้อยน้อย
เออ
เห็นบอลมีหลุมปึ๊บมันโดดลงเลยเห็นไหม
พอหอมปากหอมคอครับ